ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิด และมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิต และสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ ความสุขที่ไม่ตามมาพร้อมเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น ปรับตัวอย่างไรให้รอดจาก Hedonic Treadmill วันนี้เราจะมาพูดถึงพาราด็อกซ์ทางการเงินที่น่าฉงนที่สุด นั่นคือ เราทำงานหนักขึ้น ได้เงินเดือนมากขึ้น แต่ทำไมความรู้สึกมีความสุข หรือความรู้สึกรวยขึ้น ถึงอยู่กับเราได้ไม่นาน พวกเราทุกคนเคยตั้งเป้าหมายว่า ถ้าได้เงินเดือนเพิ่มอีก10,000 บาท ชีวิตคงดีขึ้น แต่เมื่อถึงวันนั้นจริง ๆ เรากลับพบว่า ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ได้ไล่ตามรายได้มาติดๆ จนกระเป๋าเงินของเรายังคงรู้สึกตึงมือเหมือนเดิม ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่า Hedonic Treadmill หรือลู่วิ่งแห่งความสุขครับ หมายถึงความสามารถของมนุษย์ในการปรับตัวเข้ากับระดับความสุขใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อได้สิ่งใหม่ เช่น รายได้เพิ่ม หรือของใหม่ เราจะมีความสุขเพียงชั่วคราว ก่อนที่ระดับความสุขนั้นจะกลับไปสู่จุดตั้งต้น และเราจะเริ่มมองหาสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม เพื่อเติมเต็มความสุขอีกครั้ง และสิ่งที่ขับเคลื่อนลู่วิ่งนี้คือ Lifestyle Creep หรือค่าใช้จ่ายที่เลื้อยขึ้นตามรายได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีลงจากลู่วิ่งนี้ และหาทางทำให้ความสุขทางการเงินของเราเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ Lifestyle Creep ไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจ แต่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ และซ่อนเร้น นี่คือตัวอย่างพฤติกรรมที่ทำให้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้น หมดไปอย่างรวดเร็ว 1. การยกระดับคุณภาพชีวิตทันที The Immediate Upgrade สถานการณ์ ทันทีที่เงินเดือนขึ้น 15,000 บาท คุณตัดสินใจเปลี่ยนจากผ่อนรถมือสองเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัย ต้นทุนที่แท้จริง ค่าผ่อนรถเพิ่มขึ้น 10,000 บาทต่อเดือน ค่าน้ำมันหรือไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ค่าประกันภัยที่สูงขึ้น และค่าดูแลรักษาที่ซับซ้อนขึ้น เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเกือบทั้งหมดถูกล็อกไว้กับหนี้สินใหม่ ผลกระทบ คุณไม่ได้มีเงินเหลือสำหรับออมหรือลงทุนเพิ่มขึ้นเลย แต่กลับมีหนี้ระยะยาวที่มากกว่าเดิม 2. การใช้จ่ายเพื่อสถานะทางสังคม สถานการณ์ คุณเริ่มทานอาหารร้านหรูหราบ่อยขึ้น ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือไปเที่ยวต่างประเทศในระดับที่แพงขึ้น เพื่อให้ไลฟ์สไตล์ดูดีตามสถานะทางสังคมที่เพิ่มขึ้น พฤติกรรม นี่คือการใช้จ่ายที่ขับเคลื่อนด้วยการเปรียบเทียบกับคนรอบข้าง ความสุขที่ได้นั้นอยู่กับเราไม่นาน เพราะเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักก็จะยกระดับไลฟ์สไตล์ของเขาขึ้นไปอีก ผลกระทบ คุณกลายเป็นคนที่รายจ่ายคงที่สูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นกับดักที่ทำให้คุณไม่สามารถออกจากงานที่น่าเบื่อได้ เพราะคุณต้องหาเงินมาเลี้ยงดูไลฟ์สไตล์ที่แพงขึ้นเรื่อยๆ สรุปคือ เรามักจะปรับปรุงมาตรฐานการใช้ชีวิตให้เท่ากับรายได้ใหม่โดยทันที ซึ่งนี่คือสาเหตุที่ทำให้ความสุขทางการเงินของเราไม่เพิ่มขึ้นเลย วิธีแก้ กลยุทธ์ลงจากลู่วิ่งแห่งความสุข การเอาชนะ Hedonic Treadmill ต้องใช้กลไกที่แข็งแกร่ง และสร้างขึ้นอย่างมีวินัย นี่คือ 3 กลยุทธ์ที่สำคัญครับ 1. ใช้กฎ 50-50 เมื่อเงินเดือนขึ้น หลักการ เมื่อคุณได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น เช่น เพิ่ม10,000 บาท ให้คุณนำเงินส่วนที่เพิ่มขึ้นนี้แบ่งครึ่ง 50%แรก 5,000 บาท นำไปออมและลงทุนโดยอัตโนมัติทันที เช่น โอนเข้าพอร์ตลงทุน หรือบัญชีเกษียณ เงินส่วนนี้จะช่วยให้คุณรวยขึ้นในอนาคต 50%หลัง 5,000 บาท อนุญาตให้ตัวเองนำไปยกระดับไลฟ์สไตล์ได้ เช่น ทานอาหารดีๆ หรือซื้อความสุข ข้อดี คุณได้ทั้งความสุขในปัจจุบัน และสร้างความมั่งคั่งในอนาคตไปพร้อมกัน โดยที่ไม่ถูก lifestyle creep ทำลายทั้งหมด 2. การใช้จ่ายตามคุณค่าไม่ใช่สถานะ หลักการ ก่อนจะใช้จ่ายจงถามตัวเองว่า การใช้จ่ายนี้สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตฉันหรือไม่ ตัวอย่าง ถ้าคุณค่าของคุณคือสุขภาพที่ดี การจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้ออาหารที่มีคุณภาพ คอร์สออกกำลังกาย หรือที่นอนที่ดี อาจจะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนกว่าการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ข้อดี การใช้จ่ายตามคุณค่าจะทำให้ไม่สนใจการเปรียบเทียบทางสังคม เพราะคุณกำลังลงทุนในสิ่งที่สำคัญกับตัวคุณเองจริง ๆ 3. สร้างช่องว่างในการใช้จ่าย หลักการ อย่าเพิ่มค่าใช้จ่ายทันทีที่เงินเดือนขึ้น แต่ให้คงค่าใช้จ่ายเดิมไว้ 3 เดือน แล้วนำเงินที่เพิ่มขึ้นมาออมไว้ก่อน ข้อดี คุณจะรู้สึกถึงกระแสเงินสดที่ล้นเหลือเป็นครั้งแรก และจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างแท้จริง หลังจาก 3 เดือน คุณอาจพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินส่วนนั้นในการยกระดับไลฟ์สไตล์เลยก็ได้ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ อยากฝากข้อคิดสำคัญ 3 ข้อเกี่ยวกับการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างเงินและความสุขไว้กับผู้ฟังทุกท่านครับ 1. ก้าวแรกคือการหยุด lifestyle creep ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้ออะไรใหม่ จงทำให้การออมและลงทุนเป็นรายจ่ายแรกสุดที่คุณต้องจ่ายในแต่ละเดือนเสมอ 2. ความสุขคือการมีทางเลือก ความสุขทางการเงินที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการซื้อของแพง แต่มาจากการที่คุณมีเงินออมมากพอที่จะมีทางเลือกในชีวิต เช่น เลือกที่จะออกจากงาน เลือกที่จะเกษียณเร็ว 3. รวยคือมีเวลาไม่ใช่มีของ จงใช้เงินที่เพิ่มขึ้นเพื่อซื้อเวลาคืนมาให้ตัวเอง เช่น จ้างแม่บ้าน ใช้บริการที่ช่วยประหยัดเวลา เพราะนี่คือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดที่เงินซื้อได้ และเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขที่ยั่งยืนครับ ขอให้ทุกท่านใช้เงินที่หามาได้อย่างยากลำบาก ไปกับสิ่งที่เพิ่มคุณค่าและความสุขที่แท้จริงในชีวิตนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ